Our lives are the sum of our choices. This mission of yours is gonna cost you dearly.
The world is changing. War is coming.
It's been a long time, friend. You've no idea the power I represent. It knows your story.
Ethan, what's your objective? What's your ultimate objective?
Your life will always matter more to me than my own.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ T Studio และวันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังดู Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะตอนที่ 1 ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่แฟน Mission Impossible นะ คือไม่เคยดูเลยสักภาค จนกระทั่งเมื่อปีไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ คือผมไปดูครั้งแรกก็คือ Mission Impossible Fallout ปรากฏว่าพอดูไปดูมา เอ้ย ช่วงแรกของหนังมันก็ก็ใช้ได้นะ ก็เป็นหนังสายลับที่สนุกใช้ได้พอได้พอได้ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ไปถึงตอนที่ อีธานจับมือกับซูเปอร์แมนแล้วก็ลุมกระทืบคนจีนในห้องน้ำซึ่งไม่ใช่แต่จริงแล้วคนจีนลุมกระทืบอีธานกับซูเปอร์แมนโอ้โห ตอนนั้นนี่แบบมันมากโคตรเดือด หลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปจนมาถึงปัจจุบันนี้ที่มี ออกภาคล่าสุดออกมา ก็คือผมจำอะไรจากภาคก่อนๆไม่ได้เลยสักอย่างนะตอนนี้ก่อนที่จะไปดูภาคล่าสุดนี้นะ ที่จำได้ก็มีแค่ ซูเปอร์แมนต่อยกับคนจีนในห้องน้ำแค่นั้นเอง แล้วก็ไปดู ซึ่งถามว่าคาดหวังไหม มีแอบหวังเล็กๆก็ไม่ได้แอบหวังอะไรมาก เพราะว่าเราก็ไม่ใช่แฟนของหนังชุดนี้อยู่แล้ว แต่เราคิดว่ามันก็สนุกในระดับหนึ่ง สนุกในระดับที่เรา อยากดู อะไรประมาณนี้พอไปดูปุ๊บ โอ้โห มัน ให้เยอะมาก ให้เยอะเกินกว่าที่คาดหวังไว้มาก โดยเฉพาะตัวละครหญิงนี่แบบ ตัวละครหญิงทุกตัวในเรื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอด รู้สึกว่าภาคนี้มันทำมาเพื่อตัวละครหญิงยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก <laughs> คือแบบมันเหมือนเสริมเสน่ห์ให้กับตัวละครหญิงทุกตัวเลย พอเห็นตัวละครหญิงมาแล้วมันน่ามองมาก มันสวยมันน่ารักอ่ะมันแบบเอ้ย สุดยอดแล้วสุดยอดไม่รู้จะบรรยายยังไง แล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ยก็มีสิ่งที่ผมไม่คาดคิดอยู่ว่าแฟรนไชส์นี้เขาจะมีก็คือฉาก comedy นั่นก็คือฉากขี่รถไล่กันคันสีเหลืองอะ่ะ เรียกได้ว่า ภาคนี้เป็นภาคที่แบบ ปล่อยมุกออกมาได้ ถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาโคตรโคตรชอบครับผมชอบเลยภาคนี้ ต่อไปก็มากันที่ตัวร้ายกันบ้างดีกว่าเนาะจะบอกว่าตัวร้ายของหนังชุดนี้ของภาคนี้เลย คิดว่าเป็นตัวร้ายที่แบบเหนือความคาดหมายมาก คือผมก็ไม่คิดเลยนะว่าไอตัวบอสใหญ่จริงๆอาจจะเป็น AI ก็คือจากที่เขาปูไว้ในต้นเรื่องเนี่ยเหมือนว่าไอ AI ตัวเนี้ยมันจะเป็นแค่อาวุธเฉยๆ ผมก็นึกว่าพี่เกเบรียลนี่แกพยายามตามหาที่จะควบคุม AI นั้น แล้วก็เอามาก่อสงครามอะไรประมาณนั้นเนาะแต่สุดท้ายไม่ใช่แผนทั้งหมดมันคือแผนการของ AI ไอEntity เป็นแผนของ Entity ตั้งแต่แรก มันเป็น AI ที่ฉลาดมาก สามารถเรียนรู้แล้วก็โต้ตอบกับมนุษย์ได้ เป็น AI ที่มีความสามารถมาก คือเก่งถึงขนาด สามารถคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นภาพในอนาคตได้ มันแบบ โคตรเจ๋งเลยไอ้นี่แม่งบวกกับการที่สายลับในยุคปัจจุบันเนี่ยมันพึ่งเทคโนโลยีซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนาะทำให้มีความแพ้ทางไอ้ Entity แบบหนักมาก ใช้อุปกรณ์สื่อสารอะไรไม่ได้เลย เจอ Entity แทรกแซงหมด ยึดครองได้หมด โอ้โหจัดว่าเป็นตัวร้ายที่แบบก็เก่งประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าจะให้ไปเทียบกับ AI จากหนังเรื่องอื่นเนี่ยผมว่า Entity มันก็เป็นแค่ AI พื้นๆอย่างนึงอะ่ะเอาง่ายๆถ้าแบบเอาไปเทียบกับ Ultron เงี้ยโอ้ Entity นี่คือเทียบไม่ติดเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ Entity เนี่ยมันเป็นแค่ตัวอัลกอริทึมที่มันอยู่ใน network แต่ตัว Ultron เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ใน network อย่างเดียว มันยังสามารถอยู่ในโลกแห่งความจริงได้ เพราะมันมีร่างเนื้อของมันเนาะที่เป็น vibranium เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะบอกว่าไอ้ Entity เนี่ยมันดูร้ายกาจที่สุดในแฟรนไชส์นี้ไหมผมว่าใช่ แต่ถ้ามันเป็น AI ที่ร้ายกาจสุดในโลกภาพยนตร์หรือเปล่า คิดว่าไม่ขนาดนั้นเนาะแล้วก็ตัวร้ายอีกหนึ่งตัวที่ต้องบอกเลยว่าผมชอบเป็นพิเศษ <laughs> ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบไหมแต่ตัวนี้ผมชอบมากก็คือพี่เกเบรียลในตอนเปิดเรื่องเนี่ยดูเป็นตัวร้ายแบบตัวร้ายพื้นๆเป็นตัวร้ายที่แบบมักจะนำพระเอก 1929 เสมอ มันดูเป็นแบบสูตรของตัวร้าย ซึ่งมันดูน่าเบื่อมาก แต่ถ้าว่าสิ่งที่ทำให้ผมชอบก็คือตัวนักแสดง คือผมไม่รู้จักเลย นักแสดงคนนี้ชื่ออะไรวะ แกเป็นใครวะ คือแบบเห็นแค่ช่วงต้นของเรื่องรู้สึกเบื่อๆนะ แต่พอเริ่มดูไปเรื่อยๆ เริ่มเห็นการแสดงเริ่มเห็นอะไรเข้า บวกกับรูปร่างหน้าตาที่แบบโอ้โหเฮียนี่แบบเท่มาก เฮียเกเบรียลเนี่ย บวกกับเสียงพากย์เข้าไปอีก โอ้โห ผมเนี่ย สุดยอด กลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบในหนังเหมือนกัน เรียกได้ว่าชอบมากกว่าพระเอกเลยก็ว่าได้ มาในส่วนนักแสดงหญิงบ้าง อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามันแบบยกระดับเสน่ห์ของนักแสดงหญิงทุกคนเลยก็ว่าได้ นักแสดงหญิงทุกคนในเรื่องนี้เนี่ยดูดีดูมีเสน่ห์ดูน่ารักมาก แม้แต่เจ ผมจำชื่อแกไม่ได้แกชื่ออะไรไม่รู้แต่ เจแมนทิสอะเจแมนทิสเนี่ยจากบทของแมนทิสผมก็ไม่ค่อยชอบนะและตอนที่แบบแกไม่ได้แต่งหน้าเป็นแมนทิสแกหน้าปกติอะผมก็รู้สึกเฉยๆนะแต่พอมาดูในหนังเรื่องนี้เนี่ยได้เห็นการแสดงได้เห็นบทบาทของตัวละครเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเจแม่ง เด็ดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โคตรสวยโคตรน่ารักเฮ้ยแล้วก็เฮลี่แอดเวลหรือกัปตันคาร์เตอร์อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวละครที่ผมเฉยๆมากเลยนะตอนที่เป็นกัปตันคาร์เตอร์หรือเอเจนต์คาร์เตอร์ผมรู้สึกว่าเขาดูแก่ไปด้วยซ้ำแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยเฮ้ยไม่แก่นะเว้ยกำลังดีแบบเรียกว่าสวยสมวัยแถมมีความสามารถถึงจะผิดคาดไปหน่อยตอนแรกผมก็นึกว่าแบบจะเก่งรอบด้านเหมือนสายลับอะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายก็เป็นอย่างที่อีธานพูดเลยเขาก็เป็นแค่โจรคนหนึ่งพอถึงเวลาโจรตัวเขาก็กลัวตัวสั่นจนทำอะไรไม่ถูกแต่ว่าก็จะมีจุดที่ให้แสดงได้โชว์สปิริตอยู่เนาะซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้แบบตัวละครของเจ๊นี่คือแบบพลังเสน่ห์นี่พุ่งทะลักออกมานอกจอ <laughs> ต้องบอกอะไรนะคือแบบสวยมากน่ารักมาก แล้วก็อีกคนนึงก็ไม่พูดไม่ได้เหมือนกัน นั่นก็คือวานิซ่าเคอร์บี้น่ารักมากสวยมากเรียกว่านักแสดงของภาคนี้เนี่ยคือของดีบอกเลยว่าของดีไปกันที่อีกเรื่องนึงเลยแล้วกันนั่นก็คือฉาก stunt ที่เขาแบบโคตรขายฉาก stunt ตอนท้ายเรื่องที่อีธานมันบิดมอไซค์พุ่งลงหน้าผาซึ่งก่อนที่หนังจะฉายเนี่ยเราก็จะเห็นแบบเบื้องหลังเนาะมีการเอาเบื้องหลังฉากนี้มาให้เราดูแบบบ่อยมากดูแบบจนลุ้นอะจนแบบเกิดความคาดหวังอะแล้วพอหนังออกจริงผมก็ไปเพื่อรอดูเหมือนกันรอดูฉากนี้เหมือนกันต้นเรื่องคงไม่มีหรอกมั้งไหนลองรอดูกลางเรื่องดูสุดท้ายเอ้ากลางเรื่องไม่มีอย่าบอกนะว่าออกท้ายเรื่องหรือว่าโดดลงผาปุ๊บจบปั๊บอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่เอานะสุดท้ายก็ออกท้ายเรื่องจริงๆแต่ถ้าว่าด้วยความที่เขาแบบโปรโมทฉากนี้แบบหนักมากทำให้เราเกิดความคาดหวังพอถึงเวลาฉากนี้จริงๆแล้วเนี่ยเอ้าแค่นี้เองเหรออุตส่าห์โปรโมทฉากนี้ซะแบบใหญ่โตอลังการสุดท้าย แค่นี้เองเหรอ แม่แอบรู้สึกเสียเวลานิดๆเหมือนกันเนาะที่แบบอุตส่าห์รอฉากนี้มาตั้งนานโอ้แย่เลยมากันที่ด้านพากย์ไทยกันบ้างพากย์ไทยนี่ก็สุดยอดไม่แพ้กันครับอยากจะบอกว่าแค่เปิดเรื่องผมก็ขนลุกแล้วเปิดเรื่องมาก็คือเป็นเสียง voice over ที่พากย์โดยพี่กิฟต์ซูเปอร์แมนโอ้โห ตอนแรกก็สงสัยอยู่เอ๊ะพี่กิฟมาทำไมวะหรือว่าจะมีตัวละครของเฮนรี่คาวิลกลับมาอีกครั้งหรือเปล่าอันนี้ผมก็คิดไปเองนะเดาไว้มั่วๆงั้นนะแต่สรุปสุดท้ายก็คือพี่กิฟก็แค่มาพากย์ให้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเองไม่ใช่เฮนรี่คาวิลแต่อย่างใดเนาะแล้วก็2นักแสดงที่พากย์โดยนักพากย์1คนนั่นก็คือ เฮลี่แอดเวลกับวานิซ่าเคอร์บี้ที่พากย์โดยพี่ยุ่งบอกเลยเลยว่าเสียงโคตรเข้าผมโคตรชอบแต่ว่าเฮลี่กับวานิซ่านี่ก็จะมีความ เขาเรียกว่าไงมีความแบบใช้เสียงที่ต่างกันเสียงวานิซ่าก็จะดูแบบเยือกเย็นหน่อยนึงยิงยิงเป็นผู้หญิงยิงยิงหน่อยกับเสียงของเฮลี่นี่ก็จะดูแบบแก่นๆน่ารักน่ารักหน่อยซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเสียงพากย์สไตล์ของวานิซ่ามากๆแล้วมันแบบมันเข้ากับตัวนักแสดงมาก โคตรชอบเลยแต่สำหรับตัวของเฮลี่นี่ผมรู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรมากแล้วก็อีกตัวละครหนึ่ง ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากอย่างที่บอกไปนั่นก็คือพี่เกเบรียลซึ่งนอกจากหน้าตาบุคลิกแกจะเท่จะดูเก๋าเกมแล้วแบบเสียงพากย์แกก็ยังโคตรเข้าซึ่งแกก็ได้พี่ติ๊กอภิชาติเนาะเจ้าของบทแบล็คแพนเทอร์มาพากย์โอ้โห คุณ มันแบบมันเข้าไม่รู้จะว่าเข้ายังไงแล้วอะผมนี่ชอบเลยแล้วก็เป็นเพราะตัวละครนี้มันมีเสียงพี่ติ๊กด้วยมันถึงทำให้ผมแบบยิ่งทวีคูณความชอบเข้าไปใหญ่เลยสุดยอดมากเลยครับอ่ะแล้วก็พูดถึงตอนจบสักนิดนึงตอนจบเนี่ยผมค่อนข้างโอเคนะรู้สึกไม่ค้างเลยว่ามันจะค้างมันกับสไปเดอร์แมนอะไรอย่างนี้สิแต่ก็ดีที่แบบมันจบได้แบบ complete เป็นการจบภารกิจในช่วงแรกแล้วก็รอไปต่อภารกิจในตอนที่2เนาะก็ดีนะดีที่มันไม่จบค้าง ไม่งั้นนี่ ตายหายอีกแล้วมันแบบปีนี้ทั้งปีมันจะมีแต่หนังอะไรแบบนี้เหรอคือผมไม่ไหวอะรอไม่ไหวจริงๆ ก็เป็นไงบ้างครับคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ